สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับผมตี๋เพชรยนต์นะครับในช่องรถมือสองคัดพิเศษการันตีบายตี๋นะครับ หากใครนะครับกำลังมองหานะครับรถเก๋งนะครับที่ผ่อนไม่เกินนะครับ หกพัน นะครับ Honda Jazz คันนี้ถือว่าตอบโจทย์มากเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมฟังก์ชันหรือว่ารายละเอียดรอบคันต่างๆนะครับสำหรับเจ้า Honda Jazz คันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ เริ่มต้นที่ไฟหน้านะครับ ไฟหน้าเป็นแบบ multi-reflector นะครับผม ต้องบอกว่าสีเนียนมากเลยครับคันนี้ ทุกอย่างเดิมชิ้นจากโรงงานหมดนะครับไม่มีตัดต่อหรือว่าแปลงอะไรทั้งสิ้นนะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวเราพาชมรายละเอียดรอบคันหล่อๆกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นล้อกระทะนะครับ ได้ยางใหม่ดอกยางยังอยู่ครบนะครับ รถคันนี้นะครับเป็น Honda Jazz นะครับ ปี สองพันสิบสอง นะครับ กระจกเดิมนะครับโรงงานจาก Honda ทุกชิ้นนะครับ ซื้อรถกับทางเพชรยนต์นะครับอย่างที่ผมเคยแจ้งนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะครับหรือว่า จมน้ำอย่างแน่นอนครับเลขไมล์เดิมทุกอย่างเดิมหมดนะครับหากไม่เป็นอย่างที่ผมพูดนะครับทางเรายินดีซื้อคืนทุกกรณีนะครับ เดี๋ยวชมภายในกันนะครับ พวงมาลัยนะครับเบาะตัวนี้เป็นเบาะผ้านะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ระบบควบคุมนะครับ ราคาถูกนะครับคันนี้สภาพดีด้วยนะครับ ห้องผู้โดยสารนะครับพับเก็บเบาะวางของได้เยอะเลยครับกว้างขวางมากๆนะครับ ดูเพดานด้านบนไม่มีเลอะไม่มีอะไร เปื้อนนะครับก่อนที่ลูกค้าจะรับรถนะครับผมจะเก็บงานให้ลูกค้าอีกรอบหนึ่งว่าจะเป็นเบาะผ้าหรือตรงไหนนะครับเราจะเก็บให้หมดนะครับ นี่ครับ ผมพาชมรายละเอียดน็อตนะครับ น็อตเดิมนะครับไม่มีขยับนะครับทั้งหน้าและหลังนะครับ ลองดูนะครับ ตรงนี้รู้สึกว่าจะมีตัวยางอะไหล่ให้ด้วยนะครับ ไฟนะครับเวลาเปิด มีเซ็นเซอร์หลังมาให้ถึงสี่ตัวนะครับ รถเก๋งรถเก๋งนะครับผ่อนไม่เกิน หกพัน บาทนะครับคันนี้เลยนะ Honda Jazz นะครับ เอาไปแต่งทำหล่อทำสวยได้สบายเลยนะครับ ดูนะครับ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะครับ ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงนี้นะครับ กระจกนะครับเดิมโรงงานนะครับ Honda นะครับ ทุกชิ้นนะครับไม่มีการถูกเปลี่ยนมาแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมรายละเอียดของตัวห้องเครื่องกันนะครับ ไม่มีผิดหวังแน่นอนครับ ซื้อกับทางเพชรยนต์ เดี๋ยวผมจะเปิดในเรื่องของตัว ห้องเครื่องให้ลูกค้าดูนะครับ เครื่องเดิมเหมือนกันนะครับ ดูนะครับ น็อต อยู่ครบนะครับ ลองมาขับ ดูก่อนได้นะครับ คันนี้ถือว่าคุ้มมากๆนะครับ เหมือนเดิมนะครับที่ผมย้ำนะครับหากใครนะครับกำลังมองหารถเก๋งนะครับ ผ่อนราคาไม่เกิน หกพัน บาทนะครับ Honda Jazz คันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทบทวนอีกทีหนึ่งนะครับราคานะครับ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อนต่อเดือนประมาณ หกพัน กว่าบาทนะครับหรือถ้าเกิดว่าอันนี้ในกรณีที่ฟรีดาวน์นะครับถ้าเกิดลูกค้ามีเงินดาวน์นะครับก็จะผ่อนไม่เกิน หกพัน นะครับเป็นรถปี สองพันสิบสอง นะครับเลขไมล์ครับจุดแสนต้นๆนะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับดูความสวยความหล่ออีกทีหนึ่งนะครับ อย่าลืมนะครับหากใครนะครับสนใจนะครับติดต่อที่เบอร์นะครับศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เก้า สาม หก สอง หก สี่นะครับผมตี๋เพชรยนต์นะครับยังไงวันนี้ต้องลาไปกับเจ้า Honda Jazz คันนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาอัปเดตเป็นรถคันไหนนะครับเดี๋ยวตัว <coughs> รบกวนติดตามชมกันด้วยนะครับยังไงก็ขอขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟังคลิปผมนะครับ